กัณฑ์ที่ 5 สังฆาทิเศษ สังฆาทิเศษแปลได้สองนัยคือ 1. ความละเมิด 2. ปรับอาบัติสังฆาทิเศษมี 13 สิกขาบท การพ้นอาบัติสังฆาทิเศษ อาบัตินี้ จะพ้นได้ด้วยวิธีอยู่กรรมที่เรียกว่าวุฏฐานคามินี สังฆาทิเศษสิกขาบทที่ 1 ภิกษุแกล้งทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน เว้นไว้แต่ฝัน ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ สิกขาบทนี้เป็น อนานติกะ สานติกะ ได้แก่สิกขาบทที่ต้องอาบัติเพราะทำเองและใช้ให้ผู้อื่นทำ ส่วนคำว่าอนานติกะ ได้แก่สิกขาบทที่ต้องอาบัติเพราะทำเอง ส่วนใช้ให้ผู้อื่นทำไม่ต้องอาบัติ สิกขาบทที่ 2 ภิกษุมีความกำหนัดอยู่จับต้องกายหญิงต้องอาบัติสังฆาทิเศษ วัตถุแห่งอาบัติมี3อย่างคือ 1. หญิง เป็นวัตถุแห่งสังฆาทิเศษ หญิงในที่นี้หมายรวมทั้งหญิงที่รู้เดียงสาและไม่รู้เดียงสา โดยที่สุดแม้เกิดในวันนั้น 2. บัณเดาะคือกระเทย เป็นวัตถุแห่งถุลลัจจัย 3. บุรุษและสัตว์เดรัจฉานตัวผู้ตัวเมียเป็นวัตถุแห่งทุกกฎ สิกขาบทนี้เป็นสจิตตกะ คือจงใจจับต้องจึงจะต้องอาบัติ ส่วนการจับต้องกายมารดาในเวลาพยาบาลด้วยจิตกตัญญู ยังคงเป็นอาบัติทุกกฎ เพราะกายมารดาเป็นวัตถุอนามาส คำว่าวัตถุอนามาสหมายถึงสิ่งของที่พระพุทธองค์ทรงห้ามมิให้พระภิกษุจับต้องได้แก่ 1. ผู้หญิง รวมไปถึงเครื่องประดับรูปภาพและหรือรูปปั้นของผู้หญิง 2. รัตน10ประการ ได้แก่ ทอง เงิน แก้วมุกดา แก้วมณี แก้วประพาน ทับทิม บุษราคัม ศิลา เช่นหยก และโมรา เป็นต้น 3. ศาสตราวุธทุกชนิด อันเป็นเครื่องมือไว้ใช้สำหรับประหัตประหารและทำลายล้าง 4. เครื่องดักสัตว์บกและสัตว์น้ำทุกชนิด 5. เครื่องประโคมและเครื่องดนตรีทุกประเภท 6. ข้าวเปลือกและผลไม้อันเกิดอยู่กับที่ วัตถุสิ่งของซึ่งเป็นวัตถุอนามาสเหล่านี้ไม่นิยมนำไปถวายแด่พระภิกษุ เนื่องจากเป็นการผิดพระวินัยที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ ทำให้พระภิกษุต้องโทษอาบัติ สิกขาบทที่3ภิกษุมีความกำหนัดอยู่พูดเกี้ยวหญิงต้องอาบัติสังฆาทิเศษ คำว่าพูดเกี้ยวคือพูดเย้าแหย่พูดเกี้ยวพาราสี วัตถุแห่งอาบัติมี3อย่างคือ 1. หญิงเป็นวัตถุแห่งสังฆาทิเศษ หญิงในที่นี้หมายเฉพาะหญิงที่รู้เดียงสาเท่านั้น 2. บัณฑะคือกระเทยเป็นวัตถุแห่งถุลใจ 3. บุรุษเป็นวัตถุแห่งทุกกฎ สิกขาบทนี้เป็นสจิตตกะ จงใจพูดเกี้ยวจึงจะอาบัติถ้าพูดมุ่งสอนธรรมะ ไม่ปรับอาบัติ สิกขาบทที่4ภิกษุมีความกำหนัดอยู่พูดล่อหญิงให้บำเรอตนด้วยกามต้องอาบัติสังฆาทิเศษ คำว่าพูดล่อหญิงหมายถึงพูดเชิญชวน สิกขาบทที่5ภิกษุพูดชักสื่อให้ชายหญิงเป็นผัวเมียกันต้องอาบัติสังฆาทิเศษ คำว่าพูดชักสื่อ หมายถึงการที่ภิกษุบอกความประสงค์ของชายแก่หญิงหรือบอกความประสงค์ของหญิงแก่ชายในความเป็นผัวเมีย สิกขาบทนี้เป็นอจิตตกะ ไม่มีเจตนาแต่ทำลงไปก็เป็นอาบัติ สิกขาบทที่6ภิกษุสร้างกุฏิที่ต้องก่อและโบกด้วยปูนหรือดิน ซึ่งไม่มีใครเป็นเจ้าของจำเพาะเป็นที่อยู่ของตน ต้องทำให้ได้ประมาณคือยาว12คืบพระสุคต กว้าง7คืบพระสุคตวัดในร่วมในและต้องให้สงฆ์แสดงที่ให้ก่อนมิฉะนั้นต้องสังฆาทิเศษ สิกขาบทที่7ถ้าที่อยู่ที่จะสร้างขึ้นนั้นมีทายกเป็นเจ้าของทำให้เกินประมาณนั้นได้แต่ต้องให้สงฆ์แสดงที่ให้ก่อน มิฉะนั้นต้องสังฆาทิเศษ สิกขาบทที่8ภิกษุโกรธเคืองแกล้งโจทภิกษุอื่นด้วยอาบัติปาราชิกไม่มีมูลต้องอาบัติสังฆาทิเศษ คำว่าอาบัติที่ไม่มีมูล กำหนดโดยอาการ3คือ 1. ไม่ได้เห็นเอง 2. ไม่ได้ยินเอง 3. ไม่ได้เกิดรังเกียจสงสัยว่าภิกษุนั้นต้องอาบัติชื่อนั้น เกณฑ์การตัดสินภิกษุผู้โจทภิกษุด้วยอาบัติไม่มีมูลมีดังนี้ 1. โจทด้วยอาบัติปาราชิก ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ 2. โจทด้วยอาบัติอื่นนอกจากอาบัติปาราชิก ต้องอาบัติปาจิตตี สิกขาบทที่ 9 ภิกษุโกรธเคือง แกล้งหาเลส ด้วยอาการที่พอจะยกขึ้นอ้างเพื่อใส่ความ โจทภิกษุอื่นด้วยอาบัติปาราชิก ต้องอาบัติสังฆาทิเสส สิกขาบทที่ 10 ภิกษุภาคเพียรเพื่อจะทำลายสงฆ์ให้แตกกัน ภิกษุอื่นห้ามไม่ฟัง สงฆ์สวดกรรมเพื่อจะให้ละข้อที่ประพฤตินั้น ถ้าไม่ละต้องอาบัติสังฆาทิเสส คำว่าภาคเพียรเพื่อจะทำลายสงฆ์หมายถึง ขวนขวายเพื่อที่จะให้แตกเป็นก๊ก จนถึงสังวาสหมายถึงพระธรรมวินัยต่างกัน คือไม่ร่วมอุโบสถสังฆกรรมด้วยกัน สิกขาบทที่ 11 ภิกษุประพฤติตามภิกษุผู้ทำลายสงฆ์นั้น ภิกษุอื่นห้ามไม่ฟัง สงฆ์สวดกรรมเพื่อให้ละข้อที่ประพฤตินั้น ถ้าไม่ละต้องอาบัติสังฆาทิเสส สิกขาบทที่ 12 ภิกษุว่ายากสอนยาก ภิกษุอื่นห้ามไม่ฟัง สงฆ์สวดกรรมเพื่อจะให้ละข้อที่ประพฤตินั้น ถ้าไม่ละต้องอาบัติสังฆาทิเสส สิกขาบทที่ 13 ภิกษุประทุษร้ายสกุล คือประจบคฤหัสถ์ สงฆ์ไล่เสียจากวัด กลับว่าติเตียนสงฆ์ ภิกษุอื่นห้ามไม่ฟัง สงฆ์สวดกรรมเพื่อจะให้ละข้อที่ประพฤตินั้น ถ้าไม่ละ ต้องอาบัติสังฆาทิเสส คำว่าประทุษร้ายสกุลหมายถึง การที่ภิกษุประจบคฤหัสถ์ยอมตนให้เขาใช้สอย เช่น เดินส่งข่าวให้เขาเป็นต้น หรือด้วยการเอาเปรียบ โดยเชิงให้สิ่งเล็กน้อย โดยหวังให้ได้มาก 2. คำว่าประพฤติเลวทราม หมายถึง ประพฤตินอกทางของสมณะ เช่น สุงสิงกับหญิงสาวในสกุล เล่นการพนัน ร้องรำทำเพลง มีโทษให้ทำปัพพาชนียกรรม คือการขับเสียจากอาวาส สรุปอาบัติสังฆาทิเสส 1. สังฆาทิเสส 9 สิกขาบทแรก ต้องอาบัติแต่แรก เรียกว่าปัทมาปฏิกะ 2. สังฆาทิเสส 4 สิกขาบทปลาย ต้องอาบัติเมื่อสงฆ์ประกาศห้ามครบ 3 ครั้ง เรียกว่ายาวตติยกะ 3. ครุกาบัติหมายถึงอาบัติหนักที่แก้ไขได้ ได้แก่สังฆาทิเสส 4. ถุถุนลาบัติหมายถึงมีเรื่องหยาบคายอยู่มาก 5. วุฒานคามินี หมายถึงภิกษุผู้ต้องแล้วจะทำได้ด้วยอยู่กรรม มาดูคำถามนะครับ สังฆาทิเศษมีกี่สิกขาบท ภิกษุต้องอาบัตินี้จะพ้นได้ด้วยวิธีอย่างไร คำตอบคือมี13สิกขาบท พ้นได้ด้วยวิธีอยู่กรรมที่เรียกว่าวุฏฐานคามินี คำถามข้อต่อมา ภิกษุประพฤติอย่างไรชื่อว่าประทุษร้ายตระกูล หมายถึง การที่ภิกษุประจบคฤหัสถ์ยอมตนให้เขาใช้สอย เช่น เดินส่งข่าวให้เขาเป็นต้น หรือด้วยการเอาเปรียบ โดยเชิงให้สิ่งเล็กน้อย ด้วยหวังได้มาก คำถามต่อมา ภิกษุประพฤติอย่างไรชื่อว่าประทุษร้ายตระกูล หมายถึงการที่ภิกษุประจบคฤหัสถ์ ยอมตนให้เขาใช้สอย เช่น เดินส่งข่าวให้เขาเป็นต้น หรือด้วยการเอาเปรียบ โดยเชิงให้สิ่งเล็กน้อย ด้วยหวังได้มาก คำถามต่อมา ภิกษุโจทภิกษุอื่นด้วยอาบัติปาราชิกอย่างไร ภิกษุผู้โจทจึงต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ตอบอย่างนี้นะครับ ภิกษุโกรธเคือง แกล้งโจทภิกษุอื่นด้วยอาบัติปาราชิกไม่มีมูล คำถามข้อต่อมา ภิกษุมีความกำหนัด จับต้องกายอนุปสัมบัน ต้องอาบัติอะไร เคยออกสอบ2ครั้งนะครับ 1. อนุปสัมบันเป็นหญิง ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ 2. อนุปสัมบันเป็นปันเดาะคือกระเทย ต้องอาบัติถุลลัจจัย 3. อนุปสัมบันเป็นชาย ต้องอาบัติทุกกฎ คำถามข้อต่อมา ข้อความว่าภิกษุชักสื่อให้ชายหญิงเป็นผัวเมียกัน ตามสิกขาบทที่5แห่งสังฆาทิเศษนั้น หมายถึงการทำอย่างไร หมายถึงการที่ภิกษุบอกความประสงค์ของชายแก่หญิง หรือบอกความประสงค์ของหญิงแก่ชายในความเป็นผัวเมีย คำถามข้อต่อมา ภิกษุจับต้องกายมารดา ในเวลาพยาบาลไข้ ด้วยจิตกตัญญู ปรับเป็นอาบัติทุกกฎ ผิดหรือถูก เพราะเหตุไร คำตอบคือถูกต้อง เป็นอาบัติทุกกฎ เพราะมารดาเป็นวัตถุอนามาส คำถามข้อต่อมา คำว่าอาบัติที่ไม่มีมูล กำหนดโดยอาการอย่างไร คำตอบคือกำหนดโดยอาการ3คือ 1. ไม่ได้เห็นเอง 2. ไม่ได้ยินเอง 3. ไม่ได้เกิดรังเกียจสงสัยว่าภิกษุนั้นต้องอาบัติชื่อนั้น ภิกษุโจทภิกษุด้วยอาบัติไม่มีมูล ต้องอาบัติอะไร คำตอบคือ 1. โจทด้วยอาบัติปาราชิก ถ้าไม่มีมูล ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ 2. โจทด้วยอาบัติอื่น นอกจากอาบัติปาราชิก ต้องอาบัติปาจิตตี คำถามต่อมา คำว่ามาตุคามในสังฆาทิเศษ สิกขาบทที่2และ3ต่างกันอย่างไร คำตอบคือ ในสิกขาบทที่2หมายรวมหญิงทั้งที่รู้เดียงสาและไม่รู้เดียงสา โดยที่สุดแม้เกิดในวันนั้น ส่วนในสิกขาบทที่3หมายเฉพาะหญิงที่รู้เดียงสาแล้วเท่านั้น